หามุมพี่น้อง สวัสดีค่ะ พี่น้อง เข้ามาพบกับช่องสาวรันพาแซ่บเหมือนเดิมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้สาวรันจะพาพี่พาน้องมาสานแหพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย งานอดิเรกพี่น้อง สานแหพี่น้องเอ้ย ก่อนสิรับชมกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังแรงใจกับช่องสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะ และ ฝากกดติดตามช่องสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องคะและกดติดตามทางแฟนเพจของสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องคะ พี่น้องนางสานแห พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้เอาแขผ่านไปแล้วพี่น้อง นี่แขพี่น้องสองเส้นนี่ เห็นสัตว์บ่พี่น้องเอ้ยสาวรันเอาผ่านไปแล้วเด้อจ้า มาพี่น้องมา บรรยากาศหนาวๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ต้องขออภัยเด้อค่ะบ่ได้ทำคลิป กินให้พี่ให้น้อง เบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เล็งแหก่อนค่ะพี่น้อง เห็นสัตว์บ่น้อพี่น้องเอ้ย นี่แขพี่น้องแขค่ะนี่สองเส้นนี่เป็นแขพี่น้อง สองเส้นนี่เป็นแขสาวรันเอาผ่านไปแล้วเด้อจ้ะรอบที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว สาวรันสานเกี่ยวก้อยพี่น้อง สานตัก บ่ค่อยถนัดพี่น้องค่ะแต่ก็พอได้อยู่แต่บ่ถนัดเนาะ นี่สานตักสิเป็นจั่งซี้พี่น้อง สาวรันบ่ถนัดพี่น้อง สาวรันเฮ็ดบ่ถนัด นี่สานตักสิเป็นจั่งซี้ นี่พี่น้อง แต่สาวรันเฮ็ดบ่ถนัดนี่ตักสิเป็นแบบนี้พี่น้อง สาวรันเฮ็ดบ่ถนัดคือเพิ่น บางคนเพิ่นก็ถนัดสานตัก สาวรันก็ถนัดเกี่ยวก้อยอะถนัดบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันจ้ะถนัดไผถนัดมันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตากล้องบ่อยู่พี่น้อง ก็เลยต้องมาตั้งกล้องเองพี่น้องค่ะ ตั้งกล้องเอง ถ่ายเองค่ะพี่น้องค่ะ ตากล้องบ่ว่างค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้มาจับกล้องให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เลย สาวรันก็เลยถ่ายเอง อากาศหนาวดูแลสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ค่ะพี่น้องคะ เต็มปานแล้วพี่น้อง เต็มไม้เต็มปานแล้วพี่น้องคะ สาวรันจะเอาออกเด้อพี่น้องเด้อ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้กะสาวรันกะขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณในการรับชมค่ะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ พี่น้องค่ะ มักก็ขอให้ไลค์ ถ้าใช่ก็ขอให้แชร์เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามช่องสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ และกดติดตามทางแฟนเพจของสาวรันพาแซ่บด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ